คลิปนี้ผมจะพาคนดูไปเที่ยวทิพย์กันนั่นเองนะครับ เนื่องด้วยสถานการณ์โควิดตอนนี้เนี่ยคือมันระบาดหนักมากๆเลยนะครับผมถ้าไม่มีความจำเป็นก็อย่าออกจากบ้านกันนะครับ มีคำหยาบเยอะต้องขอโทษด้วยนะครับผม โอเคครับผมก็วันนี้นะครับผมเราจะไปออกทริปกันนะครับผมอยู่กันในเกม gta v นะฮะ มีเพื่อนร่วมชะตากรรมอีกประมาณสี่คนนะครับผมรวมผมเป็นห้าคนนะฮะ คนไหนชื่ออะไรกันบ้างเนี่ยรายงานตัวให้ฟังหน่อยครับ
นี่ครับเฟิร์สครับทำไมซอฟครับรถคันเขียวครับ
ฮัลโหลครับ
คันสีส้มครับ ไอเชษครับ เชษจากช่องไอเชษ Channel ครับ
สวัสดีครับผมปิ้นครับจากช่องปิ้นคิดสั้นครับผม
แต่ว่าพี่ปิ้นไมค์กากมากเลยพี่
สวัสดีครับ ผม
พี่พี่ปิ้น
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ไอพี่วะ
บิวเด็กรับเชิญครับ
เด็กรับเชิญโอเค
ปิ้น
ก็คือประเด็นวันนี้นะครับผมเราจะมาออกทริปกันนะฮะ ก็เดี๋ยวพี่ชายผมเนี่ยคือเขามีเส้นทางที่เขาอยากจะไปอยู่นะฮะ ไป ไปกันเดี๋ยวมารอดูนะครับผมว่าวันนี้จะไปเส้นทางไหน ไปเลย
ไปเลย
พี่ปิ้นไมค์กากมากเลยพี่
ไม่ห่างปาก ปิ้นไม่ห่างปาก
มันอยู่ใน live stream ไอ้ YouTube จริงๆเหรอวะ
ตอนนี้ดีไหมครับ
อ่า
โอเคครับ ชัดเจน สองแปด หกสิบหนึ่ง
สองแปดหกสิบหนึ่ง
ได้ดีไหมครับ
ได้ยินแล้วครับ
พวกพูดแบบภาษาวอตำรวจได้พวก
ฮะ
แบบที่เราได้ยินทุกวันอะ
ลืม <laughs> วอหนึ่งเรียกวอสอง
วอสิบหกสี่บ้านบึงวอสองวอหก
สองสี่แปดสองเก้าสิบอะไรวะน่ะ
เฮ้ย สองเก้าสิบ อะไรวะนะ
สอง <laughs> สองสี่แปดสองห้าสิบสองหกสิบสอง
ไอ้พี่พี่บอกว่าผมอยู่ได้ยาว
อ่ะเรียบร้อย มีคนล้ม
เรียบร้อย
มีคนล้มหนึ่ง
บาดเจ็บบาดเจ็บ แต่ไม่สาหัส ไปแล้ว
<laughs> เห็นรอยต่อหน้าต่อตาเลย
ต่อไปต่อไปต่อ
ๆใครล้มอ่ะบุ๊ก
เฮียเชียด
กูเอง
ไป ไปต่อ
อุ้ย
โอ้พิว
เสียดายถ้าสมมุติว่า gta v นี่มันลงม็อดภาพสวยได้อะ จี ที เอ ออนไลน์จะดีมากเลยนะ โอเค ตอนนี้เราถึงเส้นทางที่เราจะขึ้นแล้ว นำเลยครับ นำเลยครับ
จำเส้นนี้ได้เปล่าที่เรามาติดนาฬิกา
เงา
ขอโทษขอโทษขอโทษ เกี่ยวเกี่ยว
ทำได้พี่
ที่เรามาติดนาฬิกากันนะ
ทางนี้ผมผ่านมาเยอะ
ผ่านมาเยอะแล้วอะผ่านมาเยอะ
ค่อยไปนะครับ
เจ็บมาเยอะ
เลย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 ไอ้เหี้ย
<laughs> อยู่ไหนกันวะ อ๋อ เอ้า อ๋อขึ้น
เรียบร้อยตก
อ๋อ ขึ้นทางนี้อ่ะเนี่ย โอ้โห โคตรชันอ่ะ ชันเอาเรื่องอยู่อ่ะ
บินไปซ้ายมือไหม
ครับพี่
ช่อง
อะไรนะ
ช่องเนี้ยเนี่ยซ้ายมือเนี่ยไปไหม
ซับเบอร์ ไปก็ได้
เดี๋ยวเดี๋ยว รอรอมาครบทุกคนหน่อยครับ
เฮ้ยตกรถเฮ้ยเรียบร้อยตาย
โอเคครับ
เรียบร้อย เดี๋ยวผมลงไปรับให้ไบค์ก่อน ทางนี้ทางนี้
ไป ไปต่อ
ผมส่งสัญญาณไฟแล้วพี่
เออควันท่วมเลยไปเลยครับนำเลยครับเดี๋ยวผมปิดท้ายให้ครับ
ขึ้นทางไหนเนี่ย
นี่อยู่ข้างล่างอ่ะ
อันนั้นน่ะสิ อ๋อลงลงลงอ๋อลงล่างเหรอ <laughs> เกลียดเสียงแต่วะ <laughs> แล้วมันเป็นลูปวนลูปเหมือนเกม gta v อะ
มาครบยังขาดใครคนอ่ะ
หัดเฮีย ไปเลยครับไปเลยครับ
เลยครับขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลย
หืมโคตรชันอะ
ถ้าเป็นรถทั่วไปมันขึ้นไม่ไหวนะ
พี่แถวนี้มีหมู่บ้านด้วยเหรอพี่
เฮ้ยเจเราก็ใช้หลัก
มันเป็นหมู่บ้านชีเปลือยพี่เนี่ย
เราก็ใช้หลัก
พี่ลองไปดูวะ
ไม่ติดแล้ว
มันมันจะยิงเราเดี๋ยวพี่
โอ้ยไปเด็ก
บอกชีเปลือยนี่ไม่รอช้า
<laughs>
มันเข้ายังไงอ่ะ
ตำรวจอะ
มันมีทางเข้าอยู่ประตูทางเข้าอ่ะ อุ๊ย
ไม่มีคนเลย
มีเนี่ย
ไม่มีมีมี ลงมาดูลงมาดู
มาแล้วนะมันยิงแล้วน่ะ
โอ้ยเหี้ย
โอ้ย
ไปละ
ออกมาทั้งหมู่บ้านเลย
ไอ้เหี้ยแดงเถือกเลย
ไอ้ถล่ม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 
ถล่มเลยอะ
เออถล่ม
โย อาร์ พี จี อยู่ใส่ปะ
ไอ้เหี้ยโดนยิงโดนยิง
<laughs> รีโหลด
ไปเถอะไปเถอะขึ้นเขาเถอะไป
ชีเปลือย
เอาเอา เอารถกูไปไหนวะ
เออ เออเดี๋ยวแม่งชีเปลือยจริงว่ะฟุก
เอา รถกูไปไหน ไอ้เชี่ยรถหาย
จริง หมายถึงว่า
รถใครสีน้ำเงินอ่ะรถอยู่เนี่ย
ของพี่ของพี่อยู่ไหนอะ
อยู่ในซอกซอกหลืบเนี่ย ซอกบันไดเนี่ย
อ๋อโอเคนึกว่าโดนไฟคอก
มาข้างบนครับมาข้างบนครับ
โอเคโอเคพี่ปิ้นไปกับผมไหมพี่
ไปเลยไปพี่พี่ไปฟุก
แล้วรถพี่ปิ้นไปไหน
ไอ้ไบค์
ตัวระเบิดอ่ะ
อ่ะเรียบร้อย
เจ็ด
พี่ลบลบเดี๋ยวพี่ลบดาวให้หรือว่าไม่ต้อง
<laughs> ไม่เป็นไรครับพี่แป๊บเดียวก็น่าจะหลุดแล้วครับ คำว่าพี่ปิ้นบรรลัยแมนเนี่ยไม่ได้มาเพราะโชคช่วย
บันไลแมน
เฮ้ยโอ้โหร่มฟรี
นี่เทศไปไหนอะ
ไม่ได้มาเพราะโชคช่วย
กำลังตามไปกำลังตามไป
ฮึบ ฮึบ
เขายอดนู้นไหมหอคอยอ่ะ
เอ้า ตกเขาพี่ดี
อุ้ยเดี๋ยวจะขอถ่ายรูปบนยอดกัน
หอคอยอ่ะ
นู่นเดี๋ยวเราจะไปขึ้นลูกนู้นเลยนะแล้วก็จบภารกิจ
โอเค ถ่ายรูปบนยอดกัน
ลูกหน้าลูกหน้าเหรอพี่
ใช่
เนี่ยสวยเลยวิวเนี่ยสวยเลย
รอดชีวิต
เดี๋ยวจอดจอดรถดีๆก่อน
เดี๋ยวแล้วแล้วแล้วเรากดไอ้นี่พร้อมกัน
เอ้า
เอาเรียบร้อยเรียบร้อย
เอ้ารถ
เฮ้ย
เรียบร้อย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 
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 
ใครทำวะเนี่ยกดกดเต้นพร้อมกันอ่ะกดเต้นพร้อมกันอ่ะ
มึงกดอะไรวะ
อีข้างข้างล่างแถบครับตัวอะไรนะ
แคปล็อก
แคปล็อก
ใช่ครับกดกดสองครั้งครับ
ก็กูไม่ก็ของกูมันไม่เต้นอ่ะ
มันเป็นท่าอื่นนะมันแล้วแต่เรากำหนดครับ
กดสองครั้งครับพี่
กดจากกดกำหนดจากอะไรอะฟุก
เออในในตัว M ครับเฮีย
เอ่ออะไร
เดี๋ยวแป๊บนึงครับใช่ครับสไตล์ครับ
สไตล์
<laughs> เฮียแล้วเนี่ย
พี่ปิ้นเอาใหม่ดิ
เหี้ย
ว้าว
มือลั่นมือลั่น
พี่ปิ้นไอ้เฮียเนี่ย เติงเติงเสียงโทรศัพท์เฮียครับ เนี่ยเสียงโทรศัพท์เฮียเข้าอ่ะ
นี่กูล็อกนี่กูล็อก อ่ะเรียบร้อย
เอา
ไม่เอาตายเลย
ผมพิษไอ้ไรนี่
เกิดใหม่
นี้จังไรครับ คนนี้จังไร นี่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 คนนี้จังไร
คนนี้ครับคนนี้คนนี้คนนี้ครับคนนี้คนนี้อะไร
คนนี้คนนี้ครับคนนี้
ชี้ชี้สั้นๆชี้สั้น
คนนี้คนนี้ คนนี้คนนี้คนนี้ครับ
เออ
คนนี้คนนี้ครับ
คนนี้จังไรครับ คนนี้จังไร
คนนี้คนนี้คนนี้ด้วยครับคนนี้
ๆอือ
เฮ้ยโอ้โห ยานอวกาศ
เฮ้ย
สัตว์พร้อมกันเลย
แล้วแม่งทำพร้อมกันด้วย
ไอ้ของมึงเป็นภาษาไทย
อ๋อหนึ่ง
เอออันนี้เป็นภาษาอังกฤษ
วัน
อันนี้อันนี้เป็นภาษาจีน
โอเค
พี่เป็น พี่เป็นภาษาจีนวิวเป็นภาษาเวียดนามนี่นิ้วนิ้วชี้ไปที่ใครแล้วพูดแล้วพูดนะ
โอเค
อ่ะ
หนึ่ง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 
วัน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 
เอาพี่ปิ้น
ข้าวหนีมาครับ
เช่านี่วะ
จะต่อยพี่ปิ้นไม่ต่อยพี่
ว้าแม่งไม่โดน
ต่อยเฮีย
เอ้า
เอาไปเถอะไปเถอะไปเถอะเดี๋ยวเดี๋ยว
ได้ ได้นอนไหมเนี่ย
มึงเกี่ยวอะไรมึงเกี่ยวอะไรมึงเกี่ยวอะไร
จะได้นอนไหมเนี่ยสุก
ไปเถอะ
แล้วสรุปรูปปกกูก็ไม่ได้ อะไรวะเนี่ยหนึ่ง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 
พาพี่แมวรถหน่อย
หนึ่ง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 
ที่มาร์กอะ
อะไรเหรอ
อ๋อโอเคพี่เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาแป๊บนึงไปพาพี่ปินไปเอานี่กันเอาแบบขับดีหรือขับธรรมดาพี่
เอาแบบว่าเอาแบบเร็วๆเลย
เร็วๆเลยนะฮะ อ่ะเดี๋ยว
เนอะ
โอเคครับพี่ดีๆนะดีๆนะ เดี๋ยวไม่ได้นอนกันไม่ใช่หรอก
บิวมึงถืออะไรย่องมาข้างหลังอ่ะ
วันนั้นไงมันถนนไงพี่ถนน
ไก่สิบห้าแหมม
เอาเอาแบบทางลัดเลยก็ได้นะพุก
โอเคครับ อุ้ย
โอ้โห What?
อันนี้อันนี้ผมไม่ได้ตั้งใจละ เอ้า พี่ปิ้นนี่แต่งตัวแนวอะไรครับพี่
เนี่ย เขาเรียกว่าอะไรนะ
ไอ้ที่เขาเรียกอะไรแนวฮีสตีฟแล้วครับ
แนวหีคลิป
เอ้า
โอ้ย
ฮิปปี้
อ๋อฮิปปี้
ดูว่ามันขึ้นได้
เออ
พี่ปิ้นครับ
ต้องเฮียยืนกันยืนเฉย
ไม่ไม่พี่ปิ้นดังเนี่ยผมหีอู้แล้วน่ะ
หูอื้อ
เอาหูอื้อ
หิว หูอื้อ
อ๋อหูอื้อครับ โอเคครับถึงแล้วพี่
อ่ะแล้วพวกพี่ๆอยู่ไหนกันเดี๋ยวเดี๋ยวผมมาก่อน
มันแดงฝนตกปะเนี่ย
นี่ขึ้นนี่ก็ได้พี่
จบครับ เนี่ย เนี่ยดูที่พื้นนี่ครับเต่าเต็มเลย
อืม ไหนเต่า
เนี่ยครับอ่ะเนี่ยผมปล่อยไปอีกตัวละ
มันมันใส่หมวกไงอ่ะไม่ไม่มีหมวกอ่ะ
มัน
ปัด
นั่งอยู่บนรถเดี๋ยวมันจะมันจะใส่เอง
ถ้ากูเลือกหมวกไงอ่ะกูยังไม่ได้ซื้อหมวกอะไรอย่างนั้นอ่ะ
ใช่ครับมันต้องไปซื้อที่ร้านแบบเนี้ย
เนี่ยเฮียหยิบของผมไม่ใส่ก็ได้หมวกไม้นิโต้
เฮ้ยยัดแค่ใครเขายิงกูอีกแล้วเนี่ย
นี่ใครอ่ะไม่มีนี่
ไม่มีนะอยู่อยู่กันแค่นี้นะอยู่สามคนตรงนี้นะ
เออมันมีมันมีแต่เพื่อนเรานะ
ไอ้นี่ไปเฮียไอ้
นี่ไอ้ไอ้ไอ้นี่ไงไอ้ชีเปลือยอ่ะ
ไอ้ชีเปลือย ใช่ครับ
รู้หมดเลยเหรอ
นี่ทำเฮียแล้วชีเปลือยไอ้สัส
ยิงกับเฮียวะ
ขึ้นมาได้แล้วเราเสียเวลาเสียเวลากับภูเขาลูกนี้นานมากเลยแหละ
อ่ะเรียบร้อย
อุ้ยอุ้ยโทษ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 
ก็เรียบร้อย
เอา
โทษ
ดูดิ
รถกูไปไหนวะเนี่ย
ไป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 
เดี๋ยว
เอาได้รูปยังเนี่ย
เออไม่ได้รูปนะ
ภาพปก ภาพปกกูยังไม่ได้เลย
เอาอ่านี่นี่นี่อันเนี้ย
อันเนี้ยปลายเนี่ยปลายเนี่ย
อันเนี้ยจอดจอดเรียงเลยเอาเนี่ยจอดเรียงเลยเอาเนี่ย
อันนี้อันนี้อ่ะ หมอกลงไว้เนี่ยโอ้สวยสวย
อ่
เออเออเนี่ยแห
สวย
านั่นแหละโอ้ยรถไฟเยี่ยวนะมามาจอดจอดให้เรียงกันนะเออโอเค
ละเอา
อ่า
ตกเขามีฮาต้องบอกนะ
อ่าโอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้พี่พี่ปิ้นพี่ปิ้นขยับขยับไปกลางหน่อยครับ
เรียบร้อย
มันมันเหนือช่องไฟอ่ะเออ เออนั่นแหละพี่
อ่า
เออ
โอเคครับถ่ายเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวผมไป เซตเอาโอเคครับไปเลยครับ ไปต่อ
เรียบร้อย ผมก็ไปเหมือนกันพี่
อุ้ย
อ้าว พี่ปีนไปแล้ว
อ้าว
เอ้า
ง่วงไหมพี่
วันนี้กูจะถึงเขาไหมนะ
อ้าว
ตอนแรกผมง่วงลงไว้พี่แต่พอมาเล่นปั่นปั่นปั่นแล้วผมหายง่วงขึ้นมาทันทีเลยอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตกเขาสองคนตกเขาสองคน
หายง่วงแล้วพี่
อืม
พี่ปิ้นอยู่ไหนพี่เดี๋ยวผมไปรับพี่
เฮ้ยตกเขา
เรียบร้อยบ๊ายบายเฮียเพศ
เยอะ ถึงตาย
แต่ขึ้นได้ขึ้นได้เฮียรถมันแรงอยู่ครับ
ไป
เฮ้ยทีหน้าเดี๋ยวเตรียมมาเล่นเกมอื่นกันได้นะ
อืม มาริโอออนไลน์
เล่นแรงคนเปล่าล่ะ
ทำไมกูเจอชุดเกราะลอยอยู่กูเอาได้เปล่าวะ
จะได้ซื้อมา
ได้ครับได้ครับ
ล่มล่มพี่
ขอล่มเหรอ
ผมมันคือล่มวะ
เอาได้ไหมวะลงไปเอาดีกว่า มันเล่นไพ่เพลินนี่เฮียตั้งหีแม่งกูก็เล่นเกมเพลินกันนะ
อ๋อ
เฮ้ย เอ้าอ๋อเกือบ
ตาย
เอ้า
เรียบร้อย
คว่ำเลย
เหมือนจะล่วงอ๋อแล้วแม่งกิ้งไม่หยุดเลย
ชุดที่เราขี่ไปไปมามาเหมือนชุดเหมือนชุดขี่รถเหมือนกันนะครับ ไปไปมามาเหมือนชุดไอ้มอเตอร์คอร์สเหมือนกันนะ
มันได้ มันได้ทุกอย่างอะ
โอ้ยขึ้นไม่รอด
ชุดมันเท่
ขึ้นทางอื่นเลยวะ
นิวมันต้องซ้ายขวาซ้ายขวาเว้ย
เอาไปก็ พี่ปิ้นไปก็ ไปไกลด้วย
นิวมันต้องกดซ้ายขวาซ้ายขวาเว้ย
ไปบิวขึ้นไปก่อนก็ได้เดี๋ยวพี่รอพี่ปิ้นกัน
แล้วก็กดเลขแปดอ่ะ
งึบอ่ะเรียบร้อย
เอางั้นเหรอพี่
เอาเป็นลมทั้งนั้นนะกู
เอา เขาขึ้นไปถึงยอดกันแล้วพี่
กูยังขึ้นไม่ได้เลย
คนขับง่วงปะเนี่ยกาแฟแล้วกระป๋องไหม
<laughs> เนี่ยเรามาตั้งแต่กลางคืนอะหัวค่ำอะมารอที่ปั๊มอะ นี่แม่งใจเย็นอีกรอบแล้วนะ
สี่โมงอะ ห้า ห้าโมงสี่สิบแล้ว
อืม จะหกโมงเย็นแล้ว
เติมบังเกอร์อีกนี่หว่าไม่เติมบังเกอร์เลยเติมเติมเติมบังเกอร์
เฮียหน้าขับหน้าขับรถขึ้นมามากเลยว่ะ ขับนะไม่ใช่ขี่นะ
อยากไปเขาลูกอื่นบ้างอะเขาลูกนี้มาบ่อยมากแล้ว
จริงๆนะ จริงๆนะมึงมีฮอนั่งสี่นะมึงเอาฮอมาดีกว่า
กูว่างั้นแหละ
<laughs> ปั่นจะถึงกันอะ
เออ
แต่เอา feel ไงครับเฮียเอา
เออพูดถึงฮอ
feel เอา feel
เอาฮอปะล่ะเอาฮอป่ะเดี๋ยวขับให้
พูดถึงฮอไป ไปโดดร่มมันไหม เอาไหมเอาไหมพี่ไปโดดร่มมันไหม
ฮึบรอดไหมรอด รอดเว้ยเฮ้ย
ปิ้น ปิ้น
เรียบร้อยพี่เจอกัน
มา
อืม
ฟิวลงยาวเลยเหรอ
เรียบร้อย
นู่นอะลงยาวนู่น
ถึงพื้นเลยเหรอ
นี่อยู่นี่
เนี่ย
ฮะ
จะมาดูอะไรตรงนี้มันมี Easter egg
ไม่เอาไม่เอา
เนี่ยเฮียตรงเนี้ย
ไม่เอา
เนี่ยวิวโคตรสวยเฮีย
อืม อืมไปหลอกเฮียเขาไปดูนาฬิกาจนเขาไม่ไปแล้วอะ
ไป
โอ้โหรถแม่งอยู่ข้างบนเฉยจะขึ้นยังไงวะเนี่ยข้างบนเนี่ย
ไม่มีนาฬิกาอ่ะทุกเนี่ยพาเฮียไบค์มาดูตรงเนี้ย Easter egg อ่ะ
เฮ้ยมีคนเซลฟี่สามคน
ผมจะขึ้นไปยังไงวะเนี่ย
นี่เฟิร์สมองซ้ายมา
มารับผมหน่อยผมติดอยู่ในลิฟต์
ลิปเบลเริ่ม
โอเคโอเคเดี๋ยวพี่ไปรับวิว
ไปกับพี่ปิ้นเอาไว้ใจได้
ไม่ถึงแน่นอน
เออเป็นลม
ถึงสวรรค์
โอ้
มันมันลงแรงจังวะ
ต้องเบรกพี่มันเนินเนินแรงอยู่แล้วต้องเบรกต้องเบรก โอ้น่าปวดหัว
นี่แหละ
เอาแล้วต่อยกูเรื่องอะไรเนี่ย
เออ
ไอสัตว์เปลี่ยนอาวุธไม่ทันรอก่อนก็จะต่อยอ่ะไอ้เหี้ย มึงเอาไงกับกู มึงเอาไงกับกู
เฮียล้มเลย
มันมันเล่นตามตัวไอ้นี่เว้ยตัวละครมันเป็น
จอดตรงทางกันเลยพี่
มันเป็นตามคนจริงคือ
ขอบคุณครับ
ตัวอ้วนก็เลยอ้วน
พี่ไปเลยโอเค
ก็เลยแรงเยอะ
พวกต่อยไม่ยั้งนะ ผมว่านะเนี่ย เห็นที่เหินว่าเฟิร์ส เนี่ย เหินกันพร้อมกันห้าคนอะลงไปเลย แล้วดูที่ใครจะรอด
เอาเด็ เอาเด็
ตรงเนี้ยเหรอ
ใช่ครับ
โดดลงโดดลงไปตรงเนี้ยตรงที่มาดูวิวเมื่อกี้เหรอ
ใช่ครับ
ไม่เฮียมันมันมี Easter egg อยู่เฮียมาดูอย่างตรงเนี้ยครับ
Easter egg คุยอะไรแล้วไม่มี
ไอ้เหี้ย
เรียบร้อยบ๊ายบายเฟิร์ส
เรียบร้อย ลงมาดู Easter egg
Easter egg เป็นไงอ่ะ
พวกลงมาดู Easter egg ข้างล่างแล้ว ไอ้เหี้ยศพ กูเห็นศพกิ้งลงเขา
เฮ้ย
เอาไปแล้วไอ้ เรียบร้อย
เฮียโทษทีครับ
ไอ้จะกิ้งกันหมดเลย
เว้นไหนว่าเอามอไซค์กิ้งกันไม่ใช่เหรอทำไมเอาคนกิ้งลงมาวะ
พี่ปิ้นต่อยเหรอ ปิ้นต่อยเหรอเมื่อกี้
อืม อีเตอร์เอกงัว
ฮะ
โอเค
พี่ปิ้นต่อยเขาลงไปเหรอ
ผมจะใช้ความสามารถ
ไม่ต่อยพี่ผมตก
ทั้งหมดที่ผมมีในการ
ฮะ
ตก
ประคองรถคันนี้ ให้ลงมาถึงข้างล่าง ให้ได้ ไปอะบิว
ฮะเอ้ยแบบนี้พี่เคยว่าอยู่แล้ว
ไป
น้องไปด้วย
อืม พี่อะมือหนึ่ง คอยดูเลย
อีกมือหนึ่งอ่ะ
อีกมือหนึ่งอ่ะ
ขาด
โอเค
ไปแล้วเฮ้ย
เอ้ยวู
เฮ้ยเฮ้ยไอ้สัส
้ วู้
กูไม่เห็นน่ะมึงอะไรกันวะน่ะ
แม่งเอ้ย
ชื่อชื่อขึ้นตายกันรัวๆเลยอะ
ไปล่วง โอ้ย โอ้ย อื้อหือ มาไอ้เขาลูกนี้ไม่เคยพ้นจากการตกภูเขาเลยจริงๆ คือมาทุกครั้งต้องตกทุกครั้งอ่ะ
ว่ารถรถ รถอยู่ไหนเนี่ยพี่